ข้ามมายังไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วก็ปะทะในพื้นที่ของอำเภอฝางอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้หน่วย กองกำลังป้องกันชายแดนนะครับ ก็ทำงานกันเต็มที่ครับทำงานกันเต็มที่เพื่อที่จะสกัดกั้นยาเสพติดซึ่งช่วงนี้มันพยายามที่จะเข้าเยอะมากนะครับ ข่าวสารที่เราได้รับแจ้งเตือนก็เยอะมากครับที่จะเข้ามาก็ช่วยกันครับ ปัจจุบันนี้ยอดรวมนะครับ ยอดรวมของฝิ่นเนี่ยประมาณสัก100 กว่ากิโลละนะครับ ส่วนของไอซ์เนี่ยเกือบ1,000 กิโลนะครับ ส่วนของเฮโรอีนนี่ยังอยู่ใน ประมาณสัก50 กิโลนะครับ50 กิโลแล้วก็ส่วนของยาบ้าเนี่ย63 ล้านเม็ดละ มูลค่าของพวกนี้นะครับ ที่เราสกัดกั้นได้ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยครับ ถ้ารวมแล้วเนี่ย5 เดือนเนี่ยเราได้เยอะมากได้เยอะมาก ถ้าของทั้งหมดเนี่ยลงไปถึง กรุงเทพมหานคร มันจะมี มูลค่าประมาณ หมื่นล้านละนะครับ ประมาณหมื่นล้านละนะครับ เฉพาะห่วง5 เดือนที่เราทำงานกันมา วันนี้ยังไม่ครบ5 เดือนเต็มนะครับ ก็ได้กันเกือบทุกวัน ครับ ก็ขอบคุณนะครับกำลังที่ทำงานตามแนวชายแดนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเราทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงครับช่วยกันนะครับ ดูแลบ้านดูแลเมืองเรานะครับ ไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ พยายามเต็มที่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่3ครับที่ให้สกัดกั้นณแนวชายแดนให้ได้มากที่สุด ตรงนี้ก็ยังอยู่ถือว่าเป็นอยู่ในพื้นที่ของแนวชายแดนอยู่ ครับ ก็ขออนุญาตเรียนผู้สื่อข่าว สื่อมวลชนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ